ช่วงนี้อากาศร้อนปัญหาสิวที่หลัง ใครมีสิวที่หลังแบบจ๋าใช้สบู่ครีมขาวของ eves เลยค่ะ ลดสิวผิวขาวฆ่าเชื้อโควิดได้ เดี๋ยวจ๋าจะใช้ให้ดูนะ ขับไม้ก่อน นี่คือตั้งใจถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูเลยนะเนี่ย นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใช้สบู่ครีมขาวกี่วันสิวที่ตัวถึงจะหายนะคะ นี่คือวันที่หนึ่งนะคะ นิ่งๆนะคะ ภาพให้เห็นชัดๆนะคะ นี่คือวันที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะคือหลังจากการใช้สบู่ eves ทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ กล้องเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะว่าสิวอักเสบตรงนี้ที่มันแดงๆอะค่ะ ก็แห้งหายไปแล้วนะคะ เหลือแต่รอยนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวจ๋าจะลองใช้ฟอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ากลัวคิดว่าเดี๋ยวจะใช้รองพื้นปิดหรือเปล่านะคะ นี่ นะคะ เวลาใช้นะคะก็เอาสบู่อะค่ะฟอกเนียนๆแบบนี้ เนี่ยถูวนๆแบบนี้ค่ะ วนๆแบบนี้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะทุกคน เพื่อให้สบู่มันทำงานโดยการฆ่าเชื้อนะคะ นี่มันจะช่วยเหมือนแบบละลายไขมันที่อุดตันอยู่ใต้รูขุมขนนะคะ ที่เป็นตัวที่ทำให้สิวอุดตัน แล้วตัวที่มันเป็นอักเสบติดเชื้อสีแดงๆอะค่ะ มันก็จะช่วยฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้สิวอักเสบแบบมันแห้งเออฟอกเน้นๆแบบนี้นะคะ สามถึงห้า นาทีทุกวันนะคะ แล้วก็ล้างออก เนี่ยจ๋าใช้แบบนี้มาเจ็ดวันแล้ว เดี๋ยวมาดูนะคะว่า หลังจ๋าเนี่ยพอล้างออกมาแล้วเป็นยังไง จะให้ดู อันนี้คือจ๋าฟอกให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจ๋าไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าใช้แป้งทาให้มันดูเนียนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ สิวมันแห้งไป เยอะมากแล้วก็ขาวขึ้นในระดับหนึ่งด้วยนะคะ อ่ะกล้องเข้ามาดูได้เลยค่ะ เห็นชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
ขาวขึ้นไหม
ขาวขึ้นอ่ะเจ๊
สิวหายไหม
เนี่ยเม็ดเนี้ยเห็นชัดมากเลย
อืม ตอนแรกที่มันเป็นอักเสบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันหายไปเลยใช่
หลังจากใช้สบู่ eves นะคะ ทั้งหมดเจ็ดวัน สิวที่หลังของจ๋าคือแห้งหายหมดแล้วนะคะ เหลือแต่รอยสิวนิดๆหน่อยๆ และตัวนี้นะคะก็ช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ห้า ปีที่แล้วมันดียังไง วันนี้มันเข้มข้นกว่าเดิมดีกว่าเดิมค่ะ สิวหายไวกว่าเดิม ขาวไวกว่าเดิม และที่สำคัญมีโคโรทาลินอลฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะ และพวกรอยสิวพวกนี้นะคะ พอเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้รอยสิวพวกนี้จางลงด้วย เพราะว่ามันจะช่วยผลัดเซลล์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทำให้ผิวแห้งนั่นเองค่ะ กล่องละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวตามตัว ผิวด่างดำอยากขาวนะคะ สบู่ eves ค่ะ สองร้อย บาทช่วยได้แน่นอนค่ะ สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย eves ทั่วประเทศเลยนะคะ หอมด้วย